สวัสดีครับเพื่อนๆผมปีเตอร์จาก Peter Tech นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่คนที่รู้จักเตรียมตัวเขาจะทำกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด อย่างเมืองที่ไม่คุ้นเคย หรือสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยก็อาจจะ ใช้คำศัพท์ที่ประมาณว่าการกักตุนสินค้านะครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยผม คือฟังอย่างนี้บางคนอาจจะคิดเป็น negative อาจจะคิดไปในทางลบนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ย การที่คนเรากระทำเตรียมตัวในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเป็นการกระทำที่ถูกต้องและที่ควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FEMA ของอเมริกา หรือว่าจะเป็น Department of Health นะครับ เขาจะมีอยู่แล้วนะครับว่าคนเราโดยปกตินะครับ เราต้องเตรียมตัวทุกๆปีนะครับ ต้องเตรียมตัวรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ทีนี้พอถ้าเกิดเราไม่เคยเตรียมตัวพอเราจะเตรียมตัวกันสักทีนะครับ คนหลายๆคนไปเตรียมตัวพร้อมๆกัน มันก็อาจจะดูเหมือนการตื่นตระหนกใช่ไหมครับ จนบางคนใช้คำศัพท์ที่ว่าการกักตุนสินค้า จริงๆผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าไม่ต้องแคร์นะครับ ใครจะใช้คำพูดอะไรนะครับ ไม่ต้องแคร์ใครจะคิดยังไงกับเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ไม่ว่ารัฐบาลไหนๆนะครับ เขาก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ ในการช่วยเหลือเรา ผมถามจริงๆว่า ถ้าหากประชาชนเป็นล้านนะครับ เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมๆกัน รัฐบาลไหนจะมีปัญญามาช่วยเรานะครับ ไม่มีนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่เตรียมตัวนะครับ ถือว่าเป็นคนที่รู้จักวางแผนในชีวิต ผมก็จะมาแชร์นะครับว่า ในสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งไม่ใช่สถานการณ์เหมือนกับ disaster หรือสถานการณ์ที่แบบน้ำท่วมแผ่นดินไหวโดยทั่วไปนะครับ แต่เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ เราควรจะเตรียมอะไรไว้บ้าง นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็คือปัจจัย4 แล้วก็มีอื่นๆนะครับ คือ เราก็ adapt ไปให้พร้อมกับสถานการณ์นะครับ คือสิ่งสำคัญคือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมครับ ที่อยู่อาศัย ซึ่ง2อย่างนี้เรามีกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีปัจจัยที่เป็นปัจจัยน้ำท่วมไฟไหม้หรืออะไรอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นสถานการณ์โควิดเชื้อไวรัสนะครับ ซึ่งผมก็จะมาเน้นย้ำกันตรงจุดนั้น นะครับ ก็คือแล้วก็อาหารยารักษาโรคและที่สำคัญของสำหรับสุขอนามัยนะครับ แล้วก็มี option ที่ผมจะมาเพิ่มให้นะครับ มาดูกันอย่างแรกเลย นะครับ เตรียมตัวในสถานการณ์โควิด-19 อย่างน้อยนะครับ เราควรจะเตรียมอาหารสำหรับ 2 อาทิตย์ถึง 3 เดือนนะครับ ในสถานการณ์โดยทั่วไปอย่างบาง เป็นพวกน้ำท่วมไฟไหม้บางทีเนี่ย หรือแผ่นดินไหวเขาบอกว่าเตรียม3วันนะครับ สมัยก่อนฟีมาบอกให้เตรียม 3 วัน แต่หลังๆจริงๆแล้วเขาบอกให้เตรียม 7 วัน แต่ในสถานการณ์โควิดหรือโรคระบาดนะครับ เราควรจะเตรียมอย่างน้อย 2 อาทิตย์ถึง 3 เดือนนะครับ ก็คือต้องคิดถึงคนทุกคนนะครับ ไม่ว่าในบ้านเราจะมีกี่คนนะครับ เราเตรียมตัวให้พอ อ้าว อย่างอาหารควรจะเตรียมอะไรบ้าง ข้าวสารอาหารแห้ง ข้าวสารอาหารแห้ง อาหารกระป๋อง แล้วก็อย่าลืมที่เปิดกระป๋องนะครับ คือผมก็รู้ทราบนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่อยากทานอาหารกระป๋อง แต่ว่านะครับ มันเป็นอาหารที่อยู่ได้นานที่สุดแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากทานจริงๆนะครับ ก็ลองเลือกอาหาร ที่เป็นโปรตีนผงนะครับ หรือโปรตีนแท่ง หรือว่าเป็นพวกผลไม้แห้ง อย่างพวกถั่วเป็นต้นนะครับ เพราะถั่วจะให้ทั้ง โปรตีนและพลังงานนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากทานอาหารสด เราก็ซื้อมาทานได้นะครับ แต่ว่าจำไว้ว่าอาหารสดนะครับหมดอายุเร็วนะครับ อาจจะแค่ 1-2 อาทิตย์ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรซื้อแค่พอประมาณซื้อ แล้วทานให้หมดก่อนที่อาหารจะหมดอายุนะครับ ที่อเมริกาผมเห็นบางคนเอารูปมาโพสต์นะครับ ว่าบางคนซื้อผิดหลักนะครับ ซื้อนมเป็นแกลลอน ซื้อไป 20-30 แกลลอน ก็คงทานไม่ทันนะครับ ซื้อไข่เป็นแบบโอ้โห 50 แพ็คอะไรเงี้ยก็คงจะทานไม่ทันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรนะครับ เกี่ยวกับการซื้ออาหารสดอาหารหมดอายุเร็ว ซื้อแค่พอประมาณนะครับ อาหารแช่แข็งโดยเฉพาะถ้าเรามี freezer มีที่ใส่เพียงพอนะครับ ก็จะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เมื่อเราเอามาทำ defrost แล้วนะครับ ก็จะเหมือนกับอาหารสดนะครับ คือถ้าเกิด เราไม่อยากทานอาหารกระป๋องนะครับ พวกนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าหากเรามีสัตว์เลี้ยงอย่าลืมสำหรับสัตว์เลี้ยงเราด้วยนะครับ น้ำดื่มนะครับ โดยปกติแล้ว ที่เรา recommend คือ 2 ลิตรต่อคนต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นเราคิดดูเลยนะครับ ว่าเรามีกี่คนจะต้องใช้กี่ลิตร ต่อวัน แล้วก็เราจะ ซื้อไว้สำหรับกี่วันก็คำนวณไปแล้วซื้อให้พอนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่านะครับ มันไม่ใช่แผ่นดินไหว น้ำท่วมนะครับ หรืออะไรทำนองนั้นก็คือระบบสาธารณูปโภคนะครับ ถ้ายังดีอยู่นะครับ ซึ่งก็คงยังดีอยู่นะครับ หากเรามีเครื่องกรองน้ำนะครับ โดยเฉพาะถ้าเรา concern ว่าน้ำดื่มอาจจะมี contaminant หรืออาจจะมีไวรัสในน้ำดื่มได้ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตาม ถ้าหากเราใช้เครื่องกรองน้ำที่ใช้แสง UV นะครับ ก็ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำดื่มก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะออกไปจากบ้านเรานะครับ ใช้เครื่องกรองน้ำที่ใช้แสง UV แล้วก็ที่สำคัญต้องได้รับการ Certify จาก บุคคลที่ 3 นะครับ ว่าใช้ฆ่าเชื้อได้จริงนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ บางยี่ห้อใครจะไปรู้นะครับ บอกว่ามีแสง UV ฆ่าเชื้อได้จริงๆ ไม่ Certify ก็ฆ่าเชื้อไม่ได้นะครับ มาดูต่อครับ ยาสำหรับโรคประจำตัวนะครับ อย่างบางคนอาจจะเป็นโรคเบาหวานโรคหัวใจ พวกนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากออกไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นโรคระบาดเราไม่อยากออก เพราะว่าถ้าเราออกไปเนี่ย เรามีโอกาสเสี่ยงที่จะไปรับเชื้อเข้ามาใช่ไหมครับ มันไม่ใช่สำหรับเราคนเดียวนะสิ ในบางกรณีนะครับ เราอาจจะรับมาให้ลูกเรา สำหรับกรณีโควิดนี่ครับ ถ้าเกิดเรารับมาให้นะครับ ผู้สูงอายุในบ้านเราอาจจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรายิ่งแย่นะครับ เพราะว่าเชื้อตัวนี้นะครับ เป็นอันตรายมากสำหรับผู้ที่สูงอายุนะครับ เอาละครับ ก็ยาสำหรับโรคประจำตัวพูดไปแล้ว อันดับต่อไปคือยาสามัญประจำบ้านนะครับ ลดไข้แก้ปวดนะครับสำหรับท่านที่ใช้ยาลดไข้แก้ปวดนะครับ แนะนำให้ใช้เฉพาะพาราเซตามอลหรืออะเซตามิโนเฟนนะครับ ห้ามใช้เลยนะครับ หรืออย่าใช้แอสไพรินหรือไอบูโปรเฟนนะครับ ข้อมูลนี้ผมเพิ่งได้มาจากดร.จอห์นแคมเบลเมื่อวานนี้นะครับ บอกว่า มาจาก ประกาศของประเทศฝรั่งเศสนะครับ บอกว่า เขามีทราบมาว่านะครับแอสไพรินหรือไอบูโปรเฟนทำให้ ผู้ป่วยโรค ทำให้อาการโรคโควิด -19 แย่นะครับแย่ลงอย่างรวดเร็วนะครับ โอเค อย่างสมมุติถ้าบางท่านเหมือนผม คือผมไม่ทานยานะครับ ไม่ว่าจะลดไข้แก้ปวดหรือยาแก้อักเสบผมไม่ทานมาเป็น 10 ปีนะครับ ผมใช้พวกอาหารเสริมหรือวิตามินแทนนะครับ คือพวก alternative medicine นะครับ ถ้าเกิดภาษาฝรั่งเขาเรียกกันนั้น ก็นะครับแนะนำวิตามินรวมนะครับ ซึ่งวิตามินรวมเราคนปกติก็ควรจะทานอยู่แล้วทุกวัน แต่โดยเฉพาะถ้าเกิดจะพวกเพิ่ม immune system นะครับ แนะนำวิตามินซีนะครับ และโดยเฉพาะหวัดหรือเชื้อไวรัสนะครับ แนะนำสังกะสีเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมอัดเม็ดจะดีมาก เพราะว่ากระเทียมมีฤทธิ์ฆ่าพวก ไม่ว่าจะเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียบางชนิด ซึ่งยาไม่สามารถ ฆ่าได้กระเทียมก็ยังช่วยได้นะครับ คือที่ผมแนะนำก็ เหมือนที่ตัวผมเองกระทำนะครับ ตรงส่วนนี้ ที่สำคัญนะครับของสำหรับสุขอนามัย เพราะว่าเราไม่ติดเชื้อไวรัสแล้วนะครับ ที่บ้านก็ต้องสะอาดนะครับ ไม่งั้นเราจะติดเชื้อหรือ <laughs> อาจจะเสียชีวิตด้วยความสกปรกในบ้านเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะเตรียมนะครับ กระดาษชำระเตรียมแค่พอประมาณ เตรียมให้เพียงพอนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าบ้านเราใช้สายชำระสายทำความสะอาดอยู่แล้ว กระดาษชำระก็จะไม่จำเป็นต้องมาก เท่าที่ควรนะครับ ผ้าอนามัยของผู้หญิงจำเป็นนะครับ ผ้าอนามัยแล้วก็ สำหรับทารกนะครับ อาจจะเป็นแพมเพิร์สหรืออะไรก็แล้วแต่ ทีนี้กระดาษทำความสะอาดพื้นผิวที่มีส่วนผสมของอาจจะเป็นแอลกอฮอล์หรือไม่ก็เป็นพวก ของคลอร็อกซ์ นะครับ หรือพวก bleach นะครับ ถ้าหากหมดนะ ถ้าแอลกอฮอล์หมดนะครับ เราสามารถใช้คลอร็อกซ์หรือใช้ bleach หรือประเทศไทยก็คือไฮเตอร์แทนได้นะครับ นี่ส่วนผสมเดี๋ยวผมจะมีมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าผสมเท่าไหร่ นะครับ คือใช้ทำความสะอาดพื้นผิวเท่านั้นนะครับ อย่าเอามาทำความสะอาดผิวหนังหรือใบหน้าหรือตัวเด็ดอันเป็นขาดนะครับ พวก bleach หรือไฮเตอร์นะครับทำความสะอาดพื้นผิวอย่างเช่น รองเท้าปุ่มกดลิฟต์ doorknob อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราหรือโต๊ะนะครับโต๊ะอาหารโต๊ะทานข้าวนะครับ เจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับ คือมีหลายสูตรมากนะครับบางคนก็ว่า 60% ขึ้นไปก็โอเคบางสูตรก็ว่า 70% นะครับ แต่ก็ไม่ควรจะมากไปกว่า 70% มากนะครับเพราะยิ่งมากมันจะระเหยเร็วนะครับ บางคนก็บอกว่าแอลกอฮอล์ต้องอยู่บนมือเราอย่างน้อย1นาทีนะครับเพื่อที่จะฆ่าเชื้อไวรัสให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นระเหยเร็วไปก็ไม่ได้ว่าจะดีนะครับ สบู่ล้างมือยาสระผมก็คือต้องความสะอาดทำความสะอาดมือทราบอยู่แล้วนะครับทำความสะอาดมือล้าง20วินาทีถูสบู่20วินาทีนะครับ ถูใต้เล็บซอกเล็บระหว่างนิ้วนะครับ20วินาทีแล้วค่อยล้างออกนะครับผม ยาสีฟันแปรงสีฟันแน่นอนนะครับรักษาความสะอาดของซอกฟันให้ดี ถุงขยะถังขยะนะครับเมื่อมีสิ่งสกปรกก็ต้องทิ้งให้เรียบร้อยนะครับถุงขยะ ถังขยะพวกนี้ เราก็ต้องแพ็คให้ดีแล้วเอาออกจากบ้านไปนะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์อาจจะไว้ห่อขยะได้ นะครับนี่สำหรับของสุขอนามัย option อื่นๆนะครับของเล่นเกมหนังสืออ่านเล่นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมีเด็กๆหรือมีหลายคนอยู่ในบ้านนะครับทำอะไรที่มันไม่น่าเบื่อแต่สมัยนี้ก็อาจจะดู Netflix ใช่ไหมครับอาจจะดูหนังดูโทรทัศน์ไปได้นะครับ แต่ถ้าอยากเพิ่มเติมนะครับก็หาเกมหนังสืออ่านเล่นมาเล่นด้วยกัน เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับผมเข้าใจว่าตอนนี้หาซื้อยากเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดหาซื้อได้หรือมีอยู่แล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับเพราะว่าถ้า หากเรามีอาการหรือเราสงสัยว่าเรามีอาการหรือเปล่า เราจะได้วัดแต่เนิ่นๆนะครับเพื่อจะได้ควอรันทีนเพื่อเราจะได้แยกตัวออกจากคนอื่นๆที่ในบ้านนะครับอาจจะเก็บตัวไม่ว่า รัฐบาลอาจจะให้เก็บตัวในบ้านแยกกับคนอื่นที่ไม่มีอาการหรือว่า เขาอาจจะพาเราไปเก็บตัวถ้าเกิดเขา confirm ว่าเราเป็นโรคก็จะพาเราไปเก็บตัวที่โรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายจำเป็น หากไม่มีนะครับหรือหากมีแล้วแต่ต้องการอะไรที่อยากอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยปอดเราเนี่ย ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับหรือมีอาการของ pneumonia หรือปอดบวมหรือเปล่า ก็อาจจะมีเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือดหรือที่เขาเรียกว่า SpO2 นะครับปริมาณออกซิเจนในเลือดเครื่องก็จะเรียกว่า oximeter นะครับจริงๆแล้วเครื่องตัวนี้ไม่ได้แพงเลยนะครับราคาน่าจะพอๆกันหรือไม่ก็ถูกกว่า เทอร์โมมิเตอร์ที่เป็น ผู้ใช้แสงอินฟราเรดด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวนี้นะครับคนปกติก็จะมีประมาณ 98 99 แล้วแต่เครื่องแล้วแต่เวลานะครับ เราวัดก็ควรวัดตอนที่เราไม่ คือร่างกายเป็นปกติไม่ได้วัดตอนออกกำลังกายหรือกำลังเหนื่อยอยู่ หลังจากออกกำลังกายมาใหม่ๆนะครับวัดตอนที่ ร่างกายเราทำงานเป็นปกติ ปริมาณน่าจะ 98 99 นะครับ แล้วแต่ความ accurate ของเครื่อง นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดน้อยกว่า 94% คือเราเป็น pneumonia คือเป็นปอดบวมอย่างอาการหนักมากแล้ว ถ้าน้อยกว่า 94% นะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกันน้อยกว่า 94% คง ถึงตอนนั้นเพื่อนๆคงพาตัวเองไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ระหว่าง 94 ถึง 98 เนี่ยก็น่าจะนะครับตรงนี้ผมพยายามทำ research เพื่อจะมายืนยันแต่ผมยังหาข้อมูลไม่ได้แต่ผมคิดว่าถ้ามันประมาณ 94 ถึง 98 ก็น่าจะ พูดได้ว่าเราอยู่ในอาการ มีอาการของ pneumonia หรือปอดบวมบ้างนะครับแต่ยังไม่ขนาดหนักมาก แต่ก็เป็นอาการที่จะบอกให้เราทราบว่าเฮ้ยอาจจะมีสิ่งปกติเกิดขึ้นในปอดเราปอดทำไมถึงปอดเราถึงทำงานได้ไม่ 100% นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วผมก็ทำรายการนะครับที่ผมได้กล่าวมาผมทำรายการไว้ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่อยู่ตรง description ของวิดีโอนี้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดแชร์หากเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นนะครับมีคำถามมีข้อแนะนำอะไรถามมาได้นะครับผมจะตอบนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ